โกตี๋ข้าวมันไก่นะครับ ร้านนี้เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ ก็ประมาณห้าสิบกว่าปีละ ก็มีข้าวมันไก่ไหหลำนะครับ ข้าวมันไก่ ข้าวหน้าเป็ด หมูแดง หมูกรอบ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยก็มีไก่ทอดไก่สับหมูแดง ต้มมะระแพะตุ๋นยาจีนห้อยจอนะครับ ก็ประมาณนี้ เช้าเช้าคนเยอะมากครับ นี่ผมมา บ่ายสองครึ่งแล้ว ของหมดไปหลายอย่าง หมูกรอบก็หมดอะไรก็หมด เช้าเช้าคนแน่น นี่อันนี้เป็นอะไร ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่อก
หนึ่ง
บวบเป็ด
โหเนื้อเป็ดนะครับ อืม ตอนนี้เป็นข้าวไก่ทอดกับหมูแดง อืม อันนี้เป็นต้มมะระครับ มะระก็จะหั่นเป็นซิกซี่มะระ หั่นซอยมา นี่
อืม น้ำซุปหอมดูกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อร่อย
จะเป็นรสแบบโบราณโบราณนิดนึงนะ
ข้าวนิ่มมาก
อืมข้าวนุ่ม
มาก
อืม
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวออกเค็มๆ ต้องเอาผสมกับ น้ำจิ้มแบบน้ำส้ม อืม อันนี้นะ มองไม่เห็นเลย มันจะมีน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวออกเค็มๆน้ำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวๆแล้วก็ น้ำจิ้มเป็ด อร่อย อืม เป็ดไม่เหม็นเลย ไม่มีกลิ่น นุ่ม เหมือนโบราณมาอืม
ต้มมะระเป็นต้มมะระผักกาดดองนะครับ โกตี๋
มีหมูสับด้วย
อืม
คล่องคอ น้ำซุปกำลังดีอ่ะ ไม่เค็มไม่หวานเกินไป สดชื่น อืม อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดคือดีงามมาก เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว มันมีเปรี้ยวกับเค็มแล้วอร่อย
ก็ลง ลงพอดี
มันก็ perfect เลย คือน้ำราดเป็ดกับน้ำราดหมูแดงเขาจะไม่ราดมาเลย
ให้มันราดเอง
นี่คือหิวใช่ไหม <laughs> อืม น้ำจิ้มเป็ดก็ดี
น้ำราดเป็ด
ไม่น้ำจิ้มนี่แหละ
อืม
เปรี้ยวเค็มหวานครบรส
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ